สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ฟังที่ฟังจากทางสถานีวิทยุจุฬาและท่านผู้ชมที่ชมจากทาง Facebook และ YouTube Chula Radio Plus ขอต้อนรับเข้าสู่รายการรอบตัวเราค่ะ รายการนี้สนับสนุนโดยศูนย์บริการวิชาการแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และมีท่านอาจารย์ทวีวงศ์ศรีบุรี และดิฉันสุชนา ชวนิชย์เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ ค่ะ ก็ บันเชื่อเหลือเกินว่าโอ้ทุกท่านชอบดูหนังดูภาพยนตร์กันนะคะ แต่ทราบไหมคะว่าหนังภาพยนตร์ที่สร้างมาเนี่ยนะคะเอ่อมันต้องมี physics เนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย วันนี้เราก็จะมาเรียนรู้กันนะคะว่าเอ๊ะ physics เนี่ยมันเข้าไปเกี่ยวข้องในเรื่องเกี่ยวกับฟิล์มเกี่ยวกับภาพยนตร์ได้อย่างไร วันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์นรพัทธ์ ศรีมโนภาสท่านอาจารย์ตอนนี้เป็นอาจารย์ประจำอยู่ที่ภาควิชา physics คณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
ค่ะ ก็เมื่อคราวที่แล้วนะคะ อาจารย์ก็ช่วยกรุณาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับในเรื่องของ physics ในชีวิตประจำวันนะคราวนี้อาทิตย์นี้เรามาคุยกันเจาะจงหน่อยค่ะ physics ในภาพยนตร์หรือในฟิล์มนะคะเปิ้ลคนคนหนึ่งแหละที่ชอบดูหนังนะคะแล้วเปิ้ลทราบมานะคะเพิ่งทราบจากอาจารย์เหมือนกันว่าที่ที่จุฬาเราก็มีเปิดวิชานี้ด้วยเหมือนกันเหรอคะ
ใช่ครับ เป็น general เป็นวิชา general education การศึกษาทั่วไปที่นิสิตทุกคณะลงเรียนได้
อ๋อ ค่ะ แล้วเราให้เกรดยากไหมคะอาจารย์คะเพราะแค่ physics เราก็ยังให้เกรดจะยากเลยค่ะ
เขาเรียกเป็นการศึกษาทั่วไปสำหรับศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ จะเป็น S กับ U
อ๋อ
ครับผมไม่ได้ไม่ได้มีเกรดเป็น
โอ้
A B C
เอออย่างนี้ก็ก็ก็สบายเลยไม่ไม่ไม่เครียดมากนะคะแล้วอย่างของวิชาเนี่ยค่ะ
ไม่เครียด
physics ในในในฟิล์มเนี่ยอันเนี้ยอาจารย์สอนอะไรบ้างคะเนี่ย
เอ่อก็แต่ละสัปดาห์ครับเราก็จะเลือกหนังมานะครับเลือกภาพยนตร์มาอาจจะเก่าหน่อยหรืออาจจะใหม่นะครับแล้วก็จับประเด็นทาง
ค่ะ ค่ะ
physics นะครับให้ให้นิสิตเห็นนะครับเดี๋ยวอาจจะยกตัวอย่างให้อาจารย์เช่น
อืม
ผมเป็นคนชอบดูหนังเรื่อง Jurassic Park
อ่าค่ะใช่ค่ะ
นั่นเป็นหนังที่ดูตั้งแต่เด็กๆเลยนะครับทีนี้มันจะมีฉากหนึ่งที่ตอนก่อนที่
ค่ะ
T-Rex มันจะหลุดออกมานะครับมันจะมีเสียงตึ้งตึ้งเสร็จแล้วเด็กที่อยู่ในภาพยนตร์เนี่ยเขาก็จะมองเห็นแก้วน้ำเนี่ยนะครับมันกระเพื่อม
อืม อ๋อ
เราก็จะสอนให้เขารู้ว่าการเกิดคลื่นเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงทำไมน้ำมันถึงกระเพื่อมนะ
อ
นะครับมีการส่งผ่านพลังงานจาก
ื ม
เวลาที่ไดโนเสาร์มันกระทืบเท้า
อ๋อ
เป็นต้นนะครับหรือว่าอีกอีกเรื่องหนึ่งก็เช่นซูเปอร์แมน
ค่ะ
Return
อ่าค่ะ
นะครับก็จะมีฉากหนึ่งที่ซูเปอร์แมนเนี่ย บินขึ้นไปที่อวกาศนะครับเสร็จแล้วเขาฟังเสียง
อืม
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบนโลกแล้วเขาก็จะพุ่งลงไปช่วย
อืม
เราก็มา discuss กันว่า ซูเปอร์แมนสามารถได้ยินเสียงจริงๆหรือเปล่าเวลาที่เขาอยู่ในอวกาศ
อืม
อย่างเงี้ยครับ
แล้วอยู่ในอากาศได้ยินเสียงจริงไหมคะอาจารย์
ก็ ก็ถ้าถ้าตามทฤษฎี physics ก็ไม่ควรจะได้ยินนะครับเพราะเสียงเนี่ยเป็นคลื่นที่ต้องอาศัยตัวกลางในการเคลื่อนที่
อืมอย่างเช่นอากาศน้ำ
นะครับ อากาศน้ำของแข็งต่างๆแต่เวลาที่อยู่ในอวกาศเนี่ยมันไม่มีตัวกลาง
อืม ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นซูเปอร์แมนเนี่ยไม่ควรจะได้ยินเสียง
อา
อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ
อ๋อ โอเคเลยค่ะเพราะฉะนั้นจริงๆวิชาของอาจารย์เนี่ยเพราะว่าเด็กๆต้องชอบแน่เลยเพราะว่าได้ดูหนังทุกอาทิตย์
<laughs> ครับผม
<laughs> ค่ะ อันนี้อาจารย์เอ่อ หลักพื้นฐานแล้วก็ในเรื่องของ physics จากภาพยนตร์มันมันมันมีอะไรบ้างคะอาจารย์
จริงๆมันมีความหลากหลายนะครับจริงๆขึ้นอยู่กับคนสอนว่า
อืม ค่ะ
อยากจะ สอนอะไรนะครับ
อืม
อย่างของผมเนี่ยก็จะแบ่งเป็น physics ที่เรียกว่าเรียนมาตั้งแต่เด็กแสงเสียงคลื่นนะครับความร้อนหรือว่าการ
อืม
action ต่างๆการดันการกดต่างๆนะครับ
อืม
แล้วก็จะเป็นหนังยุคใหม่ๆเป็นหนังไซไฟหนังวิทยาศาสตร์ที่มีความตื่นเต้นใช่ไหมครับอย่าง
ค่ะ เออ ค่ะ อืม
ที่ผ่านมาก็จะมีเทเน็ตที่แบบมีการย้อนกลับไปในเวลาได้ไปแก้ไขสถานการณ์ต่างๆนะครับ
ค่ะ อืม
หรือว่า ถ้าใครเป็นแฟนโนแลนก็จะเป็นพวก Interstellar
ค่ะ
ที่สำรวจอวกาศเป็นต้นนะครับหรืออย่างช่วงนี้ก็จะมี
อืม
Ant-Man
ค่ะ
เอ้ยคนมันจะหดเล็กลงไปได้ขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับเราก็จะมี
อืม
part นั้นด้วยนะครับให้เขาเห็นว่าจริงๆแล้วมันมี
อืม
physics มันมาตั้งแต่พื้นฐานเลยจนถึงยุคใหม่ๆนะครับสิ่งที่เราเรียกว่าเป็นการวิจัยขั้นแนวหน้าก้าวหน้าหรือว่าเรียกว่า
อืม
frontier science
อืม
นะครับแล้วหนังเนี่ยมันสื่ออะไรให้เราได้บ้าง
อ๋อค่ะเมื่อเมื่อกี้อาจารย์พูดถึงในเรื่องของ หนังแนวหน้าใหม่ๆ Frontier เนี่ยสำหรับตัวเปิ้ลนะสังเกตว่าเอ้ยจริงๆอ่ะ หลายๆครั้งที่เป็นหนังพวกไซไฟอ่ะเราไม่นึกว่ามันจะเกิดแล้วผลสุดท้ายอ่ะอีกสิบปีข้างหลังเออมันเกิดขึ้น จริงๆหนังพวกนี้ คนที่สร้างหรือผู้เขียนเนี่ยเขาต้องใช้ physics มาบ้างไหมอาจารย์
เขาต้องทำการบ้านมานะครับ
อืม
ถ้ายกตัวอย่างหนังเรื่องหนึ่งนะครับก็คือหนังเรื่อง Angels and Demons
อืม
นะครับ ผู้เขียนเนี่ยนะครับคือแดนบราวน์เนี่ยนะครับเขาไป visit ที่เซิร์นเลย
อ๋อเหรอคะอืม
เขาไปแล้วเขาได้ไอเดียขึ้นมานะครับหนังเรื่องนั้นเนี่ยพูดถึง
ค่ะ
การสร้างระเบิดปฏิสสาร
อือหือ
นะครับแล้วก็เอาจะเอาไปทำลายวาติกันหรืออะไรก็ตามนะครับ
อืม
ก็ คนเขียนเนี่ยก็ไป visit ที่เซิร์นแล้วก็เห็นภาพตรงนี้ว่าเอ้ยจะทำยังไงนะครับ
ค่ะ
แต่นั่นคือผลดีมากเลยก็คือว่าพอหนังออกมาครับ จำนวน visitor ที่ไปที่เซิร์นนะครับเซิร์นคือสถาบันวิจัยนิวเคลียร์แห่งยุโรปเนี่ยนะครับเพิ่มขึ้น
ค่ะ อ๋อ
ทุกคนตอนแรกเนี่ยทุกคนดูหนังของ แดนบราวน์หมดเลยแล้วก็มาถึงที่เซิร์นพร้อมกับคำถามว่า
ค่ะ
มันทำได้จริงหรือเปล่าไอ้ระเบิดปฏิสสารเนี่ย
อืม
นะครับเราก็สอนเขาว่าเราสร้างมันยังไง นะครับเราสร้างได้ด้วยปริมาณเท่าไหร่ต่อปีซึ่งเราก็บอกว่าโอเคมันไม่สามารถที่ทำระเบิดได้หรอกนะครับประมาณนั้นเป็นต้น
ค่ะ อืม อืมค่ะ
แต่คนก็สนใจวิทยาศาสตร์มากขึ้นเห็นภาพมันมากขึ้น
คราวนี้เมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องหนังอ่ะเพราะมีสองสามคำถามถามแทนท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทางบ้านยังไม่จะมีหนังมีย้อน ใช้ time machine ย้อนกลับไปแล้วเรามัน มันเป็นจริงได้ไหมอาจารย์
ก็ การย้อนกลับไปในเวลานะครับเช่นถ้าถ้าพูดการย้อนง่ายที่สุดคือแก้วอยู่อย่างนี้แล้วแก้วตกลงมาแก้วแตก
อืม อืม
ถามว่าเราย้อนแก้วที่แตกกลับมาเป็นแก้วได้ไหมนะครับมันก็จะมีสิ่งที่เราเรียกว่ากฎข้อที่สองของอุณหพลศาสตร์คือเวลาที่ ระบบมันวิวัฒน์ไปเนี่ยนะครับมันจะมีปริมาณปริมาณหนึ่งที่เพิ่มขึ้นเราเรียกว่า entropy ระบบเนี้ยมันจะกลับมาไม่ได้ คือเราไม่สามารถที่จะย้อนลูกศรมันกลับมาได้
อืม อือหือ
นะครับ ทีนี้ การสร้างหนังพวกนี้มันจะต้องมีเหตุผลในตัวมันเองเพื่อที่จะทำให้หนังมันไปต่อได้ใช่ไหมครับแม้ว่าเหตุผลนั้นมันจะไม่ถูกหลัก
ค่ะ
physics ก็ตาม <laughs> แต่ว่าผู้สร้างเนี่ยต้องสร้างเหตุผลขึ้นมาให้ได้
อ
ประมาณนั้นเป็นต้นืนะครับเราก็จะมาใช้
ม
key point เหล่านั้นเนี่ยมา คุยกับเด็กๆว่าเอออย่างเงี้ยมันเป็นไปได้หรือเปล่า
อืม
ประมาณนั้น
แต่ว่าถ้าอย่างนี้สำหรับอาจารย์ไม่น่าจะเป็นไปได้ใช่ไหมเพราะเพิ่งเห็นไหนหนังหลายๆอันเนอะก็จะเข้าไปปุ๊บโอ้เดี๋ยวย้อนกลับไปสิบปียี่สิบปีอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น
ครับผมอาจจะเป็นไปไม่ได้นะครับแต่ว่าอีกหน่อยเราก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
อืม อื
ครับผม
ม หรือแม้กระทั่งเอาไม่ได้ย้อนกลับไปก็ได้อยู่ไปนานๆคือหลับแล้วก็โอ้โห
ตื่น
อีกตื่นอีกร้อยปีเป็นไปได้ไหมอาจารย์
อันนี้อันนี้ทางชีววิทยาน่าจะตอบได้มากกว่าเราสามารถจะแช่คนได้
<laughs> อันนี้
<laughs> นานขนาดนั้นหรือเปล่าพวกไคโอเจนิกต่างๆนะครับ
อืม อืมคราวนี้ถ้าถ้าย้อนไปอีกนี่ตอนนี้แหมหนังมันก็ออกไปนอกโลกนอกโลกกันเยอะ จริงๆเราสามารถที่จะไปอยู่นอกโลกได้ไหมอาจารย์ในอีกสมมติร้อยปีสองร้อยปีข้างหน้าเราอาจจะไม่อยู่แล้วก็ได้ลูกหลานเรา
จริงๆเรา เราจะไปนอกโลกได้หรือเปล่าเนี่ยนะครับอย่างหนึ่งเลยก็คือว่าเราต้องเข้าใจก่อนว่าเราอยู่บนโลกนี้ได้เนี่ยเพราะว่าเรามีสิ่งวิเศษสิ่งหนึ่งที่คุ้มครองเราอยู่ก็คือสนามแม่เหล็กโลก
ค่ะ
ใช่ไหมครับทุกคนอาจจะเคยรู้จักสนามแม่เหล็กโลกนะครับสนามแม่เหล็กโลกเนี่ยปกป้องเราจากรังสีในอวกาศ
ค่ะ อืม
นะครับมันก็จะมีหนังเรื่องนึงครับอาจารย์ชื่อว่า The Core นะครับก็คือเขาพูดถึงเรื่องการที่แกนโลกมันจะหยุดหมุนนะครับสนามแม่เหล็กโลกจะหายไปแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นเขาจะพยายามทำให้มันหมุนกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง
อ๋ออ๋อ ค่ะ อืม อืม
ทีนี้พอคำถามก็คือว่าเราจะไปอยู่ในอวกาศได้ไหมเราจะไปอยู่บนดาวอังคารได้ไหม
อือหือ
นะครับดาวอังคารเนี่ยไม่มีสนามแม่เหล็กโลก นะครับสนามเออไม่มีสนามแม่เหล็กที่หุ้มมันอยู่นะครับ
อืม ค่ะ
ทีนี้การที่มันไม่มีสนามแม่เหล็กเนี่ยมันเกิดหลายๆอย่างขึ้นน้ำถูกเอ่อ flow พัดออกไปเพราะนั้นดาวอังคารก็เลยกลายเป็นดาวที่แห้ง นะครับหรือแม้กระทั่งการเดินทางจากโลกไปยังดาวอังคารเนี่ย
อืม อืม
นะครับพอเราหลุดพ้นสนามแม่เหล็กโลกไปแล้วเนี่ยนะครับเราจะปกป้องตัวเราเองยังไง
จากรังสีจาก
จากรังสีต่างๆที่มาจากดาวอวกาศนะครับเพราะฉะนั้น
ต่าง เสื้อเสื้อเกราะเสื้อคลุม
<laughs> มันก็อาจจะหนักนิดนึง
<laughs> ได้ไหมอาจารย์
ถ้าอาจารย์ต้องใส่เสื้อเกราะตลอดเวลาก็อาจจะลำบากนะครับเพราะฉะนั้นพวกนี้เป็นปัญหาที่ถามว่าในอนาคตเป็นไปได้ไหมก็เป็นไปได้ถ้าเราตอบคำถามพื้นฐานเหล่านี้ได้ว่าเราจะเดินทางไปเนี่ยเราจะปกป้องตัวเรายังไง
ค่ะ อืม
พอเราไปถึงดาวอังคารแล้วเนี่ยเราจะทำอะไรขึ้นมาเพื่อปกป้องเราคลุมเราอยู่
อืม
นะครับหรือว่าทำยังไงให้น้ำมันอยู่ตรงนั้นได้
อืม
นะครับ
อืมเพราะว่าในหนังในเยอะมากเลยนะอาจารย์ณปัจจุบันใช่ไหมคะไปดาวนู้นดาวนี้ดาวนั้นหรือแม้กระทั่งเนี่ยค่ะ จริงๆไม่ต้องหนังก็ได้ค่ะในปัจจุบัน ก็จะมีเนี่ยค่ะเดี๋ยวจะไปละไปอวกาศไปอวกาศแล้วประมาณนั้นแต่มันก็ยังยากเอ้ยแล้วแต่เราไม่สามารถสร้างสนามแม่เหล็กได้เหรอคะอาจารย์
ด้วยเทคโนโลยีปัจจุบันเนี่ยยังค่อนข้างลำบาก
อืม
นะครับคือคือเราสามารถสร้างสนามแม่เหล็กได้แต่เราต้องมีอุปกรณ์ที่มีความพิเศษพอสมควร
อืม
นะครับเพราะว่าอย่างเช่น ถ้าเราเรียนตอนเด็กๆถ้าเราผ่านกระแสไฟฟ้าไปในขดลวดเนี่ยมันจะสร้างสนามแม่เหล็กให้เรา
อืม
แต่ว่าในขณะเดียวกันขดลวดเนี่ยก็จะมีความต้านทานเพราะฉะนั้น เออมันก็จะร้อน
อื
นะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะมีสิ่งที่มาคู่กันอยู่นะครับเพราะฉะนั้นทำยังไงเราถึงจะ
ม อืม
ผ่านจุดนั้นไปได้สร้างสนามแม่เหล็กที่มากพอแล้วก็ระบบเราเนี่ยไม่ร้อน นะครับก็เป็นสิ่งที่เรามองไว้นะครับว่าเราต้องทำยังไง
อืม
จริงๆพวกเรื่องเรื่องพวกนี้ไม่ใช่เรื่องเพ้อฝันนะครับจริงๆมันมีคนที่พยายามทำจริงๆนะครับอย่างเช่น เราเรียกหน่วยงานนั้นว่า อี เอส เอ European Space Agency
ค่ะ
นะครับเขาก็พยายามที่จะทำนี่แหละนะครับ
อืมโอเคค่ะอ่าคราวนี้เรามาลองดูแสงสีเสียงในในภาพยนตร์บ้างเออมัน
ครับผม
มันเอาเอาแสงก่อน มันมัน ในภาพยนตร์เนี่ยมันไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของมุมของการสร้างเองเนาะ ต่างๆเนี่ยมันใช้ physics เข้ามาเกี่ยวข้องมากมากน้อยแค่ไหนคะอาจารย์บางทีเราก็เออแสงก็ส่งมาใช่ไหมคะแต่แต่มันมันมี physics เข้าไปช่วยทำให้หนังมันดูหรูหรามากขึ้นหรือเปล่าคะ
ครับผมก็จริงๆพวกเอ่อผม พวกแสงสีเนี่ยจริงๆมันมันเป็น physics ที่ค่อนข้างจะเป็นเราเรียกว่ามันคลาสสิกแล้วเราเข้าใจเอ่อมันพอสมควรแล้ว นะครับเพราะฉะนั้น
อืม
ผมว่าโดยหลักๆเนี่ยตรงนั้นเนี่ยอาจจะเป็น ส่วนของศิลปะมากกว่าว่าเราจะจัดยังไงให้มันดูแบบ อ่าสวยนะจัดยังไงให้มันดูดึงดูด
อืม ค่ะ
เสียงต้องเป็นยังไงที่มันจะอันนั้นนะครับแต่ว่าถ้าถามว่าโดยพื้นฐานมันเป็น
อืม
physics อยู่แล้วแหละเพียงแต่ว่าเราเข้าใจมาแล้วเรามีเครื่องมือเราเราควบคุมมันได้
อื
นะครับครับผม
ม แล้วเสียงล่ะ
เสียงก็
เหมือนกัน
เหมือนกันนะครับเพราะว่าอย่างเช่นตอนนี้เราใช้ไมค์ที่เป็น wireless อย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
อืม
หรือว่าเราอยากจะได้ไมค์ขนาดเล็กหรือเราทำยังไงให้เราจะได้ยินเสียงเล็กๆบางอย่างหรืออย่างเงี้ยประมาณนี้นะครับ
อืม
เราก็จะต้องอ่าใช้เครื่องมือที่มีความพิเศษอย่างเงี้ยเป็นต้น
อื
นะครับ
มค่ะแล้วถ้าเกิด advance ไปหน่อยอาจารย์ยกตัวอย่างได้ไหมคะว่ามันมีอะไรที่มันใช้ physics เข้าไปในหนังตอนเนี้ยที่มัน advance เมื่อกี้เราแสงสีเสียงมันพื้นๆแล้วเนาะใช่ไหมคะ
เช่น อ่าครับผมอาจจะเป็นพวกฉากที่อ่า มัน ถ้าหนังที่มันมีความตื่นเต้นนะเราจะพูดถึงพวกปรากฏการณ์ธรรมชาติที่มันใหญ่ๆใช่ไหมครับปรากฏการณ์ธรรมชาติที่เราอาจจะไม่เคยเห็นหรือเราจินตนาการนะครับ
อืม
เอ่อหนังวิทยาศาสตร์พวกนี้ส่วนใหญ่เนี่ยจะต้องมีที่ปรึกษาที่เป็นนัก physics
อ๋อเหรอคะ
ใช่ครับหนังอย่างอย่างแอนท์แมนเนี่ยมีที่ปรึกษาเป็นนัก
อ๋อ
physics เลย นะครับ
อ๋อค่ะ
เขาจะมาดูเลยว่าอะไรที่จะอธิบายให้คนดู โอเคมันอาจจะไม่ได้ถูกร้อยเปอร์เซ็นต์
อือฮึ
แต่ว่า เนี่ยมันคือสิ่งที่เขาจะสื่อสาร
ยกตัวอย่างค่ะ
เช่น
เรื่องของ
อย่างแอนท์แมนใช่ไหมครับ
ค่ะ
เราสามารถที่จะหดลงไปเล็กได้เล็กจริงๆหรือเปล่า ถ้าเราหดไปแล้วเนี่ย สมมติผมตัวเล็กลงมาอยู่บนโต๊ะตรงนี้
อืม
นะครับถามว่ากฎทาง physics ของผมอะยังเหมือนกับผมตอนตัวใหญ่ๆอยู่หรือเปล่า มันก็คงต้องเหมือนกันเพราะว่ามันผมเดินอยู่บนโต๊ะ
อืม ใช่ใช่
ตอนนี้ผมเดินอยู่บนพื้นเพราะฉะนั้น physics ของผมเนี่ยมันควรจะเหมือนเดิม
ใช่
แต่พอถ้าผมหดเล็กลงไปกับโต๊ะนี้อีกเอ่ออะตอมของโต๊ะนี้อีกนะครับ
อืม
อยู่ในระดับนั้นเนี่ย physics ของผมมันยังเหมือนเดิมหรือเปล่าเพราะว่าในแอนท์แมนน่ะ ถ้าอาจารย์เคยดูคือต่อให้เขาหดลงแค่ไหนเนี่ยสุดท้ายก็จะเป็นตัวแอนท์แมนหนึ่งตัว
ใช่ใช่ค่ะอืม
ใช่ไหมครับแต่ว่าในทาง physics เนี่ยมันอาจจะเป็นไปไม่ได้ถ้าเราหดเล็กลงมาก
อื
ๆนะครับมันก็จะมีผลอะไรบางอย่างกับเรา
ม อ๋อ โอเคค่ะแล้วแล้วอย่างถ้าหนังพวกไซไฟอย่างอื่นมันมีอะไรอีกไหมคะเมื่อกี้อาจารย์พูดถึงในเรื่องของ ไดโนเสาร์เนาะทีแรก
ครับผม
นะคะมีพูดถึงในเรื่องของอวกาศตอนนี้มันมีโอ้ยมีหนังเยอะแยะเหมือนกันเนาะ
หนังเยอะถ้าถ้าผมยกตัวอย่างอาจจะขอไม่ได้เป็นไซไฟนะแต่เป็นเป็นเป็นเรื่องที่ผมชอบมากตั้งแต่เด็กก็คือโดราเอมอน
อ่า อ๋อเออใช่ใช่ใช่ที่มี time machine มันก็ชอบใช่ใช่ค่ะมีไอ้ตัวไอ้ตัวไอ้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 ไม้ไผ่คอปเตอร์ไม้ไผ่เออค่ะ
อ่ามี time machine มีหรือว่า คอปเตอร์ไม้ไผ่ <laughs> ผมว่าโดเรมอนเป็นเป็นเป็นตัวอย่างที่ดีของนักสื่อสารวิทยาศาสตร์
อ่า อ๋อเหรอคะ
เพราะเขาต้องสอนโนบิตะ
อ๋อ
<laughs> ต้องสอนให้โนบิตะเข้าใจนะครับทีนี้ในในโดเรมอนเนี่ยถ้าเราดูหนังโดเรมอนที่เป็นยาวๆครับตอนพิเศษเนี่ยมันจะมีประเด็นหลายๆประเด็นที่สอน
<laughs> ค่ะค่ะ อืม
นะครับอย่างเช่น
อืม
ตอนที่ไปผจญขั้วโลกใต้มีน้ำแข็งนะครับโดเรมอนเขาก็จะสอนว่าไอ้น้ำแข็งที่ขั้วโลกใต้เนี่ยนะครับมันเกิดขึ้นได้ยังไง
อืม อ
มันเกิดการสะสมยังไงเสร็จแล้วพอถึงเวลาปุ๊บมันก็จะหลุดออกมาแล้วก็ไหลไปตามมหาสมุทรยังไง
ืม อื ม อ๋อ
เนี่ยเราก็จะเอามาสอนเด็กได้ว่าเออเวลาน้ำแข็งมันลอยน้ำนะมันเป็นยังไง
อือฮึ
นะครับมัน
อืม
ข้างบนมันเท่าไหร่อยู่ข้างล่างมันเท่าไหร่
อือฮึ อื
อย่างเงี้ยเป็นต้นแล้วเราก็อาจจะยกตัวอย่างหนังเรื่องอื่นที่มันเห็นภาพแบบเดียวกันได้เช่นไททานิก
ม เออกำลังจะ
ใช่ไหมครับอ่ะ
ถามอาจารย์เลยเออไททานิก
ใช่ไหมเพราะคือข้างบนมันมันเป็นก้อนอันเดียวแต่ว่าไอ้ข้างล่างที่มันอยู่ใต้ก้อนน้ำแข็งนั้นน่ะมันใหญ่มาก
อื
ประมาณนั้นเป็นต้นอย่างเงี้ยครับ
มค่ะเพราะฉะนั้นแต่หนังแต่ละเรื่องจริงมันก็ผูกด้วย physics นะคะไม่แบบ physics front ก็ behind
ใช่ครับ
ตรงส่วนตรงนั้นนั่นเอง เอ๊ะอาจารย์ครับ แล้ว มันมี wording คำว่า Fermi estimation อันนี้มันคืออะไรเหรอคะ
อ่า Fermi estimation เนี่ยปกติจะเป็นเรื่องแรกๆที่ผมสอนในวิชา
อืม
นะครับจริงๆแล้วคือเราให้เด็กเนี่ยรู้จักการประมาณอย่างเหมาะสมเพราะว่าเราเชื่อว่าในชีวิตประจำวันของเด็กเนี่ยเด็กจะต้องประมาณ การประมาณในชีวิตประจำวันนะครับก็คือสมมุติว่าเราอยู่คณะวิทย์นัดเพื่อนไปที่พารากอน
อืม อ่าค่ะ
ถ้าเราจะไปพารากอนตอนเที่ยงเราจะไปยังไงเดินหรือนั่งรถป๊อป
อื
ถ้าเราไปตอนสี่โมงเย็นเราจะเดินหรือเราจะนั่งรถป๊อปใช่ไหมครับเราต้องประมาณได้
ม อือฮึ
ทีนี้การประมาณเนี่ยมันก็จะมีประมาณแบบที่เราไม่รู้อะไรเลย กับประมาณแบบที่เราพอรู้มาบ้างเช่นถ้าเราจากจากจุฬาไปพารากอนตอนสี่โมงเย็นถ้าเรานั่งรถป๊อปเนี่ยรถจะต้องติด
อืม ใช
ถนนอัง่รีดูนังเพราะนั้นการเดินอาจจะเป็นอะไรที่เหมาะสมกว่า
อือฮึ
นะครับเพราะนั้นเราก็จะเข้าเข้าประเด็นตรงนี้ว่าเด็กรู้จักการประมาณ
อืม
ทีนี้มันก็จะมีการประมาณอีกแบบหนึ่งที่เราจะต้องเอาข้อมูลต่างๆเนี่ยมาเรียงกัน
ค่ะ
นะครับตัวอย่างที่เป็นตัวอย่างคลาสสิกอันนึงเลยของปัญหาเฟอร์มี่ก็คือว่า ในเมืองเมืองนึงเนี่ยจะต้องมีนักจูนเปียโนกี่คน
อืม
นะครับก็คือสมมุติว่าในอเมริกาในลอสแอนเจลิสนะครับ
ค่ะ
เราจำเป็นจะต้องมีนักจูนเปียโนกี่คนนะครับคนที่จะมา calibrate เปียโนให้เรา
มันขึ้นอยู่กับว่าเรามีเปียโนกี่เครื่อง
กี่กี่เครื่องใช่ไหมครับทีนี้ถ้าเราไม่รู้นะครับเราก็ต้องประมาณว่า
ใช่ค่ะ
เมืองนี้มีประชากรกี่คน
อืม
ในบ้านแต่ละหลังมีประชากรมีคนจำนวนคนโดยเฉลี่ยกี่คน
อือฮึ
ใช่ไหมครับ บ้านเนี่ยโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยหนึ่งร้อยหลังเนี่ยควรจะมีเปียโนกี่หลัง
ค่ะ
เปียโนแต่ละหลังเนี่ยจะต้องมีการจูนกี่ครั้งต่อปี
อืม
แล้วก็คนที่มาจูนเนี่ยใช้เวลาจูนเท่าไหร่
อืม
พอเราเอาสิ่งเหล่านี้ข้อมูลเหล่านี้มารวมกันทั้งหมดเนี่ยนะครับเราก็จะประมาณมาได้ว่าเออเราควรจะมีนักจูนเปียโนกี่คนเพื่อให้เพียงพอ
ค่ะ
ครับผมหรือว่าถ้าเป็นตัวอย่างที่ดูแบบ มีไซไฟนิดนึงก็คือ เรามีสิ่งมีชีวิตที่ทรงภูมิ
อืม
ที่อยู่นอกโลกเนี่ย
อือฮึ
นะครับ เท่าไหร่
อือฮึ
อันนี้ทุกคนใฝ่ฝันถึงการค้นพบ <laughs> มนุษย์ต่างดาวใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่
อืมอือฮึ
Fermi problem เนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ
อืม
เราเขาก็จะดูว่าในใน จักรวาลของเราในกาแล็กซีของเราเนี่ยมีดวงดาวที่คิดว่าน่าจะมีสิ่งมีชีวิตกี่ดวง สิ่งมีชีวิตเหล่านี้มีวิวัฒนาการมากขนาดไหน
อื
เท่าไหร่ ใช่ไหมครับเพราะบางอันอาจจะเป็นแค่เซลล์
ม
นั้นเซลล์ก็สื่อสารไม่ได้
อือฮึ
สิ่งมีชีวิตพวกนี้สามารถจะสร้างเครื่องมือแบบเราในการที่จะส่งสัญญาณไปได้หรือเปล่าประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้น
อืม
เราเอาแต่ละส่วนมารวมกัน
ค่ะ
อย่างนี้ครับก็จะเป็นการประมาณ
อ๋อแล้วแล้วมันเกี่ยวไงกับกับภาพยนตร์นะคะอาจารย์ ประมาณ
คือผมใช้ผมใช้การประมาณนี้เข้าไปสู่ภาพยนตร์ครับคือสมัยก่อนเนี่ยมันจะมีภาพยนตร์เรื่องหนึ่งชื่อว่าเรื่อง Contact
ค่ะ
ครับเป็นเรื่องที่ ตัวเอกของเรื่องเนี่ยรับ ฟังฟังเกี่ยวกับสัญญาณที่มาจากอวกาศนะครับแล้วก็พบว่ามันมีสัญญาณที่เออมันน่าจะมาจากสิ่งมีชีวิตนอกโลกนะครับเราก็จะใช้
อืม อือฮึ
เรื่องนี้ครับเข้าไปเป็นประเด็นให้เด็กเขา นะครับแล้วเราก็จะพูดถึงประเด็นในเรื่องของการสื่อสาร
อืม อืม
โดยการใช้พวกคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเป็นต้นนะครับเพราะว่าตอนนี้เราใช้โทรศัพท์มือถือเรารับสัญญาณจากดาวเทียมต่างๆพวกนี้เป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า
ค่ะ
นะครับเราก็จะ
อืม
ให้เด็กได้รู้จักตรงนี้
อา
นะครับก็ก็จะควบคู่กันไปเหมือนเป็นหนังด้วยแล้วก็เป็นเป็นเรื่องของการประมาณด้วยเรื่องคลื่นด้วยอะไรต่างๆเหล่านี้
อื มโอเคเลยค่ะสุดท้ายก่อนเวลาจะหมดอันนี้จริงๆมันอาจจะไม่ใช่เกี่ยวกับภาพยนตร์แต่มันก็ลิงก์มันว่ามายากล มายากลนี่พวกนี้เขาต้องใช้ physics เยอะไหมอาจารย์ดูท่าทางน่าจะเยอะหรือเปล่าคะ
จริงนะครับเขามีหนังสือเป็น physics สำหรับเอ่อพวกมายากล
เพราะว่า
physics สำหรับการของเล่นอะไรต่างๆเหล่านี้ครับในต่างประเทศมี
เพราะยกตัวอย่างทำให้คนหายไปอย่างเงี้ยค่ะจริงๆเออคนหายไปได้ไหมอาจารย์อนุภาคของเราเนี่ย
คนคงไม่ได้หายไปได้แต่ว่าเราสามารถซ่อนได้นะครับจริงๆแล้วเอ่อ มันจะมีการ์ตูนเรื่องหนึ่งไม่รู้ว่าอาจารย์เคยดูไหมโคนัน
อ๋อใช่ค่ะ
<laughs> ที่จะต้องมีโดนฆาตกรรมต่างๆแล้วเขาก็จะว่าเอ๊ะเอาคนไปซ่อนในสระน้ำเนี่ยทำยังไง
ค่ะ
คนอื่นถึงจะไม่เห็น ใช้อาศัยการหลักการหักเหของแสง
อืม
อาอาจจะต้องเอากระจกไปวางหรือเอาอะไรไปวางเพราะว่าเวลามุมที่คนมองมาเนี่ยจะไม่เห็นภาพอะไรต่างๆเหล่านี้
อืม อ๋อ เพราะฉะนั้นอย่างถ้านักมายากลนี่คือใช้ physics เลยเขาก็ต้องเรียน physics เก่งเนาะ <laughs> เพราะเขาคิดแต่ละท่าหรือแม้กระทั่งเพื่อนจำได้แบบเห็นหลายครั้งก็จะมีแบบคนไปนอน
เขาก็ต้องรู้ <laughs> ใช่ครับ
แล้วก็วางกระจกตุ้ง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 ตามแต่แต่ละคนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ครับทำยังไงถึงจะหลอกตาคนดูได้ให้เขาตามเราไปได้หรืออะไรต่างๆครับ
อื มถ้าอย่างนี้พวกเขาก็ต้องมีที่ปรึกษาเป็นนัก physics ด้วยหรือเปล่าคะอาจารย์คะ
<laughs>
<laughs> โอเคค่ะสุดท้ายอาจารย์อยากจะฝากอะไรให้ท่านผู้ฟังท่านท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทางบ้านไหมคะเกี่ยวกับ physics ประจำเอ่อ physics ในในในฟิล์มอะค่ะ
ก็จริงๆ physics ในภาพยนตร์เนี่ยก็ ไม่ได้เป็นสิ่งที่มาทดแทนวิชา physics นะครับแต่ว่าเป็นสิ่งที่ทำให้คนเห็นว่าจริงๆแล้ว physics เนี่ยมันอยู่รอบๆตัวเรา มันไม่ได้ยากเกินไปที่จะทำความเข้าใจ
อืม อืม
นะครับแล้วก็มันมีประโยชน์กับชีวิตประจำวันของเรานะครับเราสามารถที่จะนำไปใช้พัฒนาอะไรได้ต่างๆมากมายนะครับก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เป็น
อืม
message ที่เราอยากจะให้ กับนักเรียนนิสิตนักศึกษาของเราด้วยแล้วก็บุคคลทั่วไปเวลาที่เราจัดกิจกรรม
อืม
Physics in Film สัญจรไปดูหนังไปเสวนาเป็นต้น
อ่า
นะครับเพราะว่าหลายๆครั้งเนี่ยภาพยนตร์อย่างตอนนี้เป็นไซไฟเป็น physics ขั้นแนวหน้าต่างๆเนี่ยเราจะได้เห็นว่าประเทศไทยเนี่ยมันมีการศึกษาเหล่านี้อยู่จริงๆนะนะครับแล้วก็มันจะทำประโยชน์อะไรให้กับเราบ้าง
อืม อ๋อ
ครับผม
ค่ะทำให้เปิ้ลคิดอีกทีหนึ่งว่าจะทำให้ดูหนังสนุกมากขึ้นเพราะเราไปจับผิดหนัง
<laughs>
<laughs> ว่าเอ๊ะมันใช่หรือเปล่าเนาะ physics ค่ะอันนี้ก็น่าเสียดายมากเลยค่ะเวลาก็หมดลงแล้วก็ต้องขอบพระคุณท่านอาจารย์เป็นอย่างสูงนะคะที่สละเวลามาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้พวกเราทั้งสองคนก็คงต้องขอลาท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะคะและพบกันใหม่อาทิตย์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ